สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการหาค่ามัธยฐานของข้อมูลนะครับ ในกรณีที่ข้อมูลนั้นมีการแจกแจงความถี่นะครับ มีการแจกแจงความถี่ นะครับ หามัธยฐานนะครับ หามัธยฐาน นะครับ กรณีที่ข้อมูลแจกแจงความถี่ ซึ่งมี 2 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ 2 ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้คือ 1 คือหาตำแหน่งก่อนนะครับ หาตำแหน่งให้ได้ก่อนนะครับ เราหาตำแหน่งจากอะไร หาตำแหน่งจาก n ส่วน2ครับ โอเคไหม หาตำแหน่งจาก n ส่วน2เมื่อ n ก็คือจำนวนครับ จำนวนคน นะครับจำนวนคนทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็คือหรือไม่เราก็ดูที่ความถี่สะสมทั้งหมดก็ได้นะครับ ถูกไหมครับ n ตัวนี้ก็เกิดจากจำนวนคนนะครับ ที่ทำการสำรวจนะครับทีนี้ขั้นตอนที่2นะครับ เราก็ หาค่ามาตรฐานจากสูตรนี้เลยครับ จากสูตรนี้ก็คือ L นะครับ บวกด้วย I นะครับ L ตัวนี้ก็คือค่าขอบล่างของอันตภาคชั้นนะครับ ที่มีค่ามัธยฐานอยู่ นะครับ ที่มีค่ามัธยฐานอยู่ ต่อไป I ตัวนี้ก็คือ ความกว้างของอันตภาคชั้น นะครับ ความกว้างของอันตภาคชั้น n ส่วน2อันนี้ก็แทนค่าธรรมดานะครับ n ส่วน2นะครับ n ส่วน2สามารถนำค่าตำแหน่งมาใส่ได้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแล้วเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ขออธิบายว่าแต่ละตัวมันหมายถึงอย่างไรก่อน หมายความว่าอย่างไร FC คือความถี่สะสมของ อันตภาคชั้นก่อนหน้าชั้นมัธยฐานนั่นเอง นะครับ แล้วก็ FM คือความถี่เนาะ ความถี่ของ อันตภาคชั้น ความถี่ในชั้นมัธยฐานนั่นเอง นะครับ ตรงนี้อาจจะงงๆ เราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ อันนี้เป็น ผลการสอบคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม.5/9 นะครับ ข้อมูลมีดังตารางต่อไปนี้ นะครับ เริ่มต้นนะครับ ขออนุญาตเขียนสูตรก่อนละกันนะครับ เริ่มต้นเราต้องหาตำแหน่งก่อน เอาใหม่3 4เริ่มต้นเนาะเราต้องหาความถี่สะสมแต่ของแต่ละอันตภาคชั้นก่อนละกันนะครับ เราก็หาความถี่สะสมครับ อันนี้2ถูกไหมครับ ชั้นที่1ผ่านไปชั้นที่2 ขออนุญาตเขียนตรงนี้เป็น1 2 3 4 5 6ครับอ้าวชั้นที่2นะครับชั้นที่2บวกไปอีก3ครับก็เป็น5นะครับต่อไป ชั้นที่3บวกไปอีก2ก็เป็น7ชั้นที่4บวกไปอีก8นะครับบวกไปอีก8ก็เป็น15นะครับชั้นที่5บวกไปอีก3ก็เป็น18และบวกไปอีก2ก็เป็น20แสดงว่าความถี่สะสมทั้งหมดก็คือ20แสดงว่า n ก็จะมีค่าเป็น20โอเคไหมครับ n ก็จะมีค่าเป็น20อ่ะเริ่มขั้นตอนแรกครับขั้นตอนที่1คือหาตำแหน่งนะครับ หาตำแหน่งก่อน หาตำแหน่งจาก n ส่วน2ครับเมื่อ n ของเราคืออะไรครับ n ของเราคือ20ถูกไหมครับก็นำ20มาแทน20ส่วน2ก็จะมีค่าเป็น10ดังนั้นตำแหน่งมัธยฐานของเราจะอยู่ใน ดังนั้นตำแหน่งมัธยฐานของเราคือ10ครับ10อยู่ชั้นไหนครับ10อยู่ชั้นที่4ถูกไหมครับ ว่าง่ายๆนะครับก็เหมือนกับเราต้องการหาเหรียญที่10ครับเหรียญที่10อยู่ในชั้นไหนนะครับชั้นที่1เราจะได้เหรียญที่1ถึงเหรียญที่2นะครับเราได้มา2เหรียญชั้นที่2นะครับจบชั้นที่2เราได้มาอีก3เหรียญนะครับก็คือเหรียญที่3ถึงเหรียญที่5ชั้นที่3เราได้มาอีก2เหรียญก็คือเหรียญที่6เหรียญที่7ชั้นที่4เราได้มา8เหรียญก็เป็นเหรียญที่8ถึงเหรียญที่15ชั้นที่5เราได้มาอีก3เหรียญนะครับก็จะเป็นชั้นเหรียญที่16ถึงเหรียญที่18และชั้นที่6ก็จะเป็นเหรียญที่19ถึง20ดังนั้นเราต้องการหาเหรียญที่10ครับเหรียญที่10อยู่ชั้นไหนนี่ครับชั้นนี้นะครับก็ขออนุญาตไฮไลท์ไว้ก่อน นะครับโอเคไหมครับ อ่ะเราได้แล้วตำแหน่งเรารู้แล้วว่าชั้นไหนคือชั้นมัธยฐานขออนุญาต star ไว้ก่อนอันนี้ชั้นนี้คือชั้นมัธยฐาน2หาค่าครับ หาค่ามัธยฐานนะครับก็หาจาก นะครับ อะไรอ่ะ L บวก I นะครับ แล้วก็คูณกับ n ส่วน2นะครับลบ fc นะครับ ลบ fc นะครับ ลบ fc นะครับส่วนด้วย fm นะครับ fm นะครับส่วนด้วย fm L คือขอบล่างของอันตภาคชั้นนั้น นะครับขอบล่างของชั้นนี้ก็จะมีค่าเป็น16 L เท่ากับ16ลบ 0.5 ครับดังนั้นก็จะมีค่าเป็น 15.5 ถูกไหมครับขอบล่างของอันตภาคชั้นนี้ก็คือ 15.5 ทีนี้ ต่อไป I คือความกว้างของอันตภาคชั้นความกว้างของอันตภาคชั้นนี้ ก็จะมีค่าเป็น 20.5 ลบ 15.5 นะครับ น่าจะมีค่าเป็น 5 ถูกไหมครับ น่าจะมีค่าเป็น 5 นะครับ เสร็จแล้วต่อมา n ส่วน 2 เราทราบแล้วครับว่าอยู่ตรงไหน นะครับ n ส่วน 2 ก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ FC คือความถี่สะสมของอันตภาคชั้นก่อนหน้า ตัวนี้คือชั้นมัธยฐานถูกไหมครับ FC ก็คือตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ FC นะครับ FC FM คือตัวไหน FM คือตัวนี้ครับ ความถี่ในอันตภาคชั้นนั้น ชั้นมัธยฐานนะครับ อันนี้ก็คือ FM นะครับ เราได้หมดแล้วครับ L ก็คือตัวนี้ครับ I คือความกว้างก็คือตัวนี้ครับ n ส่วน 2 เรานำมาตรงนี้เลยก็ได้ เราไม่ต้องแทนค่าใหม่คิดได้เลย ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ต่อไป FC นี่ครับ FC FM ก็คือนี่ครับ FM แทนค่าครับที่เหลือคือการแทนค่าแล้วหาคำตอบครับ ก็ L มีค่าเป็น 15.5 แทนค่าเข้าไป I มีค่าเป็น 5 นะครับ n ส่วน 2 มีค่าเป็น 10 นะครับ ลบ FC FC มีค่าเป็น 7 เนาะ ส่วนด้วย FM FM คือ 8 ครับ ดังนั้นก็หาคำตอบครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 15.5 นะครับ บวกกับ 5 คูณกับก้อนนี้ทั้งก้อนนะ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ ก็จะได้เป็น3ส่วน8นะครับ3ส่วน8นะครับ คิดมาแล้วนะครับ ได้ 15.5 นะครับ บวกด้วย 1.875 1.875 ต่อไป เพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานของเราก็จะได้ประมาณ 17.38 ครับ จบแล้วครับ ดังนั้น ค่ามัธยฐาน คือ 17.38 ครับ จบแล้วครับ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะ เริ่มต้นเนาะก็เราต้องหาความถี่สะสมก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่1หาตำแหน่ง ขั้นตอนที่2หาค่า นะครับ ก็หาค่าจากสูตรนี้นะครับ หาค่าจากสูตรนี้นะครับ เรามีอีกหนึ่งตัวอย่าง ใครได้แล้วทำตัวอย่างที่2ได้เลยนะครับ ใครยังไม่ได้ดูให้เข้าใจนะครับ สงสัยตรงไหนทักถามได้นะครับ ทักถามได้ ต่อมา ตัวอย่างที่2นี้เป็นผลสอบวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นม.5/5 นะ ข้อมูลได้ดังตารางต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นนะครับเราก็หาความถี่สะสมก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ ทุกคนแก้ไขตัวนี้จาก1เป็น2แล้วกันนะครับ จะได้ลงตัวนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็น2นะครับ แล้วก็8นะครับ เป็น18นะครับ18บวก3ได้21นะครับ21บวก7ได้28นะครับ28บวก2เป็น30แสดงว่าจากข้อนี้นะครับ n คือ 30 เริ่มขั้นตอนการหาค่ามัธยฐานเลย 1 หาตำแหน่ง นะครับหาตำแหน่ง นะครับจาก n ส่วน 2 n คือ 30 ครับ2เพราะฉะนั้นก็คือ 15 ทีนี้เราต้องดูว่าไอ้15เนี่ยมันอยู่อันตรภาคชั้นไหน นะครับขออนุญาตเขียนตรงนี้เป็น 1ก่อนแล้วกันชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 และชั้นที่ 6 เอานะครับมันอยู่ชั้นไหน นะครับเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับชั้นแรกผ่านชั้นแรกมาเราต้องการหาเหรียญที่15เนี่ยเราคำนวณตำแหน่งมาแล้วสมมุติมันไม่สมมุติหรอกมันคือ15เลยนะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยผ่านชั้นแรกเราจะได้เหรียญที่1ถึงเหรียญที่2ถูกไหมครับ เหรียญที่1ถึงเหรียญที่2ผ่านชั้นที่2เราจะได้เหรียญที่3ถึงเหรียญที่8พอได้มาอีก6เหรียญ นะครับ ผ่านชั้นที่3ไปแล้วนะครับเราจะได้ เหรียญที่9ถึงเหรียญที่18ผ่านชั้นที่4เราจะได้เหรียญที่19ถึง21นะครับ ผ่านชั้นนี้นะครับผ่านชั้นที่5นะครับก็จะเป็น22ถึง28แล้วก็29ถึง30ดังนั้นเราจะได้ ชั้นละชั้นมัธยฐาน15อยู่ในช่วงไหนครับ อยู่ในชั้นนี้ถูกไหมครับ ชั้นนี้ เพราะฉะนั้นชั้นตรงนี้ครับคือชั้นมัธยฐาน โอเคไหมชั้นมัธยฐาน เราทราบแล้วนะครับตอนนี้ชั้นมัธยฐานอยู่ตรงไหน ทำขั้นตอนที่2ต่อเลยครับหาค่านะครับ หาค่ามัธยฐานก็จากสูตรครับ L เนาะบวก I นะครับ แล้วก็ n ส่วน2ลบ FC นะครับส่วนด้วย FM นะครับ FM เริ่มครับเราหาค่าทีละตัวก่อนนะครับชั้นนี้มี I เท่าไหร่ครับ ความกว้างของอันตรภาคชั้น ขอโทษครับ L ครับ L ก่อนเอา L ก่อนแล้วกันเนาะ L ก็จะเป็น21นะครับ21ลบ 0.5 เหลือ 20.5 นะครับ I ชั้นนี้เท่าไหร่ครับ 30.5 ลบ 20.5 ก็จะได้ 10 ถูกไหมครับ I เป็น 10 นะครับ I เป็น 10 ทีนี้ นี่ครับคือ FC ความถี่สะสมของอันตรภาคชั้นก่อนหน้าก็คือ 8 ถูกไหมครับ FC คือ 8 แล้ว FM อันนี้ก็คือ FM นะครับ FM ได้ครบทุกตัวแล้วครับได้ครบทุกตัวแล้วก็แทนค่าเลยนะครับ L ก็คือ 20.5 I คือ 10 N ส่วน 2 นะครับ เราคำนวณมาแล้วเรานำตรงนี้มาใส่ได้เลยเนาะก็จะเป็น 15 ลบ FC FC คือ 8 นะครับ ส่วนด้วย FM FM คือ 10 นะครับ ก็แทนค่าเข้าไปนะครับก้อนนี้ก็จะได้เป็น 20.5 นะครับ 20.5 บวกกับ 10 นะครับ แล้วก็คูณกับเท่าไหร่เนี่ย7ส่วน 10 นะ7ส่วน 10 ถูกไหมครับ7ส่วน 10 นะครับ ก็จะได้เป็น 20.5 บวกด้วย0 บวกด้วย 7 นะครับ บวกด้วย 7 นะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบค่ามัธยฐานนะครับของ อันนี้ก็คือ 27.5 ครับ ดังนั้น ค่ามัธยฐาน คือ 27.5 โอเคไหมครับ ก็สำหรับค่ามัธยฐานกรณีที่แจกแจงความถี่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็อาจจะต้องหาความถี่สะสมก่อนนะครับ หาความถี่สะสมของแต่ละอันตภาคชั้นก่อน แล้วก็เริ่ม step หนึ่งคือหาตำแหน่งเนาะเราก็ต้องหาตำแหน่งก่อน เราจะได้ชั้นมัธยฐานถูกไหมครับ เราจะได้ชั้นมัธยฐาน แล้วชั้นนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ชั้นนี้จะนำพาเราไปหาค่ามัธยฐานได้โอเคไหมครับ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนที่ 2 คือหาค่ามัธยฐาน นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ